Yamaha XSR เจ็ดร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นหนึ่งในมอเตอร์ไซค์แนว Naked Retro ที่ผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว รุ่นใหม่นี้ยังคงเอกลักษณ์ของดีไซน์จากยุค เจ็ดสิบ เอส แต่ได้รับการอัปเดตในหลายด้านเพื่อให้เข้ากับยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะเครื่องยนต์ระบบไฟและโครงสร้างตัวถังที่ได้รับการปรับปรุงให้ขับขี่ได้มั่นใจมากขึ้น Yamaha ได้คงคอนเซปต์ Faster Sun ไว้อย่างชัดเจนซึ่งเป็นแนวคิดที่เชื่อมโยงระหว่างจิตวิญญาณของมอเตอร์ไซค์คลาสสิกกับความแรงและเทคโนโลยีสมัยใหม่ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมสีใหม่สุดพรีเมียม และรายละเอียดตัวถังที่ปรับให้ดูมีความสปอร์ตและทันสมัยมากขึ้น โดยเฉพาะในส่วนของไฟหน้าเลดทรงกลมที่ยังคงความเรโทรแต่ให้ความสว่างสูงกว่าเดิม และเบาะหนังทรงแบนที่ออกแบบให้เหมาะกับการขับขี่ในเมืองและทางไกล การออกแบบโดยรวมให้ความรู้สึกทั้งเท่และเรียบง่ายแต่แฝงด้วยความพรีเมียมในทุกมุมมอง ด้านเครื่องยนต์ Yamaha XSR เจ็ดศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองห้า มาพร้อมขุมพลังขนาด หกร้อยแปดสิบเก้า ซีซี แบบ สอง สูบเรียง ดี โอ เอส ซี ระบายความร้อนด้วยน้ำที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ เจ็ดสิบสี่ แรงม้าและแรงบิดมหาศาลที่ หกสิบแปด นิวตันเมตร ส่งผ่านเกียร์ หก สปีดแบบคลัตช์มือที่ตอบสนองได้รวดเร็วและนุ่มนวล การจูนเครื่องใหม่ช่วยให้การตอบสนองคันเร่งดีขึ้น โดยเฉพาะในรอบต้นถึงกลางที่ให้แรงดึงทันใจ เหมาะกับการขี่ในเมืองและเส้นทางภูเขา เครื่องยนต์ ซี พี สอง ของ Yamaha ยังเป็นหนึ่งในเครื่องที่ได้รับการยอมรับเรื่องความทนทานและความประหยัดน้ำมัน ด้วยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยราว ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับมอเตอร์ไซค์ขนาดกลาง ในการขับขี่จริง Yamaha XSR เจ็ดร้อย ให้ความรู้สึกบาลานซ์ดีเยี่ยมน้ำหนักตัวเพียงราว หนึ่งร้อยแปดสิบหก กิโลกรัม ทำให้การควบคุมรถคล่องตัวโดยเฉพาะเวลาเข้าโค้งหรือขับในสภาพจราจรหนาแน่น ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกขนาดใหญ่ และด้านหลังเป็นโมโนโชคแบบปรับระดับได้ ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีแม้บนถนนขรุขระ ส่วนระบบเบรกเป็นดิสคู่ด้านหน้าและดิสเดี่ยวด้านหลัง พร้อม เอ บี เอส มาตรฐานช่วยให้หยุดรถได้มั่นใจทุกสถานการณ์ ในส่วนของความสะดวกสบายเบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความนุ่มขึ้น รองรับการนั่งนานๆได้ดีส่วนท่านั่งไม่ก้มมากนักทำให้ไม่เมื่อยแม้ขี่ระยะไกลมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลทรงกลมแสดงข้อมูลครบทั้งความเร็ว รอบเครื่องระยะทางและเกียร์ปัจจุบันพร้อมระบบเชื่อมต่อ Yamaha Y Connect ที่สามารถซิงก์กับสมาร์ทโฟนได้ ดูข้อมูลการขับขี่สถานะรถและแจ้งเตือนการบำรุงรักษาผ่านแอปพลิเคชันได้สะดวก สำหรับเรื่องความปลอดภัย Yamaha XSR เจ็ดศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองห้า ยังมีระบบ Traction Control ช่วยป้องกันการลื่นไถลรวมถึงระบบ Assist and Slipper Clutch ที่ช่วยลดแรงสะบัดของล้อหลังขณะเชนเกียร์ลงอย่างรวดเร็ว ทำให้ควบคุมรถได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะขณะเข้าโค้งเร็วๆทั้งหมดนี้ทำให้ Yamaha XSR เจ็ดร้อย เป็นรถที่ไม่เพียงสวยและแรงแต่ยังปลอดภัยและใช้งานง่ายเหมาะกับทั้งมือใหม่และนักบิดที่ต้องการความเท่พร้อมสมรรถนะที่ไว้ใจได้ ในภาพรวม Yamaha XSR เจ็ดร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า คือการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและความทันสมัยได้อย่างลงตัว เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ให้ความสนุกทุกครั้งที่ขี่และยังสะท้อนสไตล์ของผู้ขับขี่ได้อย่างโดดเด่นบนท้องถนนทุกเส้นทางในประเทศไทย